ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ทั้งคุณอนุทินหรือแม้กระทั่งคุณชัยเกษมเนี่ยเขาควรจะพูดกับประชาชนไหมดีไหมฮะอาจารย์ว่าถ้าเขาเป็นนายกเนี่ยเขาจะแก้ปัญหากัมพูชาอย่างไรเขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร
ถ้ายังคงเป็นเพื่อไทยก็อย่างที่พูดไปแล้วนะครับ ว่าคุณชัยเกษมก็ยังคงเป็น หุ่นเชิดหรือว่าเป็นตัวแทนเชิดของคุณทักษิณอยู่ดี มันก็ยังไว้ใจไม่ได้หรอกจะไปขอนายกพระราชทานเนี่ยนะครับมันก็ไประคายเคืองเบื้องพระคุณบาทนะครับไปเป็นพระราชภาระ แล้วมันก็เหมือนเราเป็นเด็กไม่โตคิดอะไรไม่ออกก็พ่อช่วยหน่อยคิดอะไรไม่ออกก็พ่อช่วยหน่อย
คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโดนสอยจากเก้าอี้นายกแล้วเนี่ยแต่คดีอาญาที่ที่เข้าไปฟ้องกันที่สอบสวนกลางเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปไหมฮะ
ครับ เหมือนที่คนบอกว่าคือสึนามิไม่ได้มาบ่อย นานๆมาทีแต่มาแล้วกวาดล้างพอสมควร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้ขอคุยกับนักวิชาการชื่อดังนะครับดรเจษฎ์ ธนนิสวัสดีครับอาจารย์เจษฎ์ครับ
สวัสดีครับคุณนุ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ทำไมดูมีความสุขขึ้นนะฮะดูดูหน้าตามีความสุขเกี่ยวกับคดีอุ๊งอิ๊งหรือเปล่าอะครับ
ครับ ก็ไม่เชิงหรอกครับก็ต้องบอกว่าเออมันเป็นการคลี่คลายสถานการณ์บ้านเมืองไปเปราะหนึ่ง มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะดีเลย นะครับเป็นแต่เพียงว่าเอาคนออกหนึ่งเอาคนหนึ่งคนออกไปได้ นะครับซึ่ง ผมคิดว่าเอาล่ะไม่เอาตัวเองเป็นหลัก ฟังความรอบข้างเท่าที่พูดคุยกับผู้คนมา
ครับ
ได้มีการอ่านข้อมูลอะไรทั้งหลาย ได้สดับตรับฟังผู้คนทั้งหลายก็มองว่าคุณแพทองธารไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะฉะนั้นการพ้นไปของคุณแพทองธารก็อาจจะเป็นเปราะเดียว เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่า มีหลายท่านพูดซึ่งผมเห็นด้วยนะ ว่าถ้ามีการนำเสนอคุณชัยเกษม ให้เข้ามาเป็นผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าเป็นนอมินีหรือว่าเป็น ตัวแทนเชิด คนที่สาม
ใช่
เพราะว่าคนที่เป็นตัวการคนที่เป็นคนผลักดันคนที่เป็น ผู้ที่บังคับ กุมบังเหียนที่แท้จริงคือคุณทักษิณ คนเขาว่ากันอย่างนี้ครับว่า ตัวแทนเชิดคนที่หนึ่งคือคุณเศรษฐา ตัวแทนเชิดคนที่สองคือคุณแพทองธาร ตัวแทนเชิดคนที่สามไม่รู้จะมาหรือไม่แต่ถ้ามาก็คือคุณชัยเกษม นั่นก็แปลว่า กลไกการ ชักใย การผลักดัน การขับเคลื่อนโดยคุณทักษิณยังไม่หายไปไหน
ครับ
สิ่งที่เราเรียกว่าการชี้นำครอบงำควบคุม หรือสิ่งที่เป็นอานัตในการผลักไปซ้ายดึงมาขวาของคุณทักษิณยังคงอยู่ นั่นก็แปลว่าลองคิดดูนะครับในตอนนั้น คุณเศรษฐาพ้นไป ตอนนี้คุณแพทองธารพ้นไป ถ้ามีคุณชัยเกษมเข้ามาอีก มันก็คงอีรอบเดิมมันก็คงไม่ต่างเท่าไหร่เพราะว่าคนชักใยก็ยังคงเป็นคุณทักษิณ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่ล่ะสมมุติเป็นคุณพีรพันธ์ เป็นคุณจุรินทร์ อันนี้เรานับในฝากฝั่งของ การเป็น พรรคที่จับกันเหนียวแน่นเดิมนะรัฐบาลเดิม
รัฐบาลเดิม อืม
คุณพีรพันธ์อากัปกิริยาที่อยู่กับคุณทักษิณเป็นยังไง สภาวะการจะสามารถสลัดหลุดแล้ว ผลักดันเรื่องอะไรต่างๆแบบที่พูดได้ไหม ทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีจะดีขึ้นกว่าหรือไม่ไม่รู้แต่ว่า คนก็บอกว่ายังไงก็ตามมันก็คือพรรคคุณมีกี่คน รวมกันน่าจะหมู่ประมาณสามสิบหกคน พรรคคนอื่นเขามีกี่คนคุณจะทำอะไรได้กี่มากน้อย ถ้าเป็นคุณจุรินทร์คนยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่และแถมไม่พอคนแตกเป็นสองฝั่งเป็นพรรคอกแตก ส่วนหนึ่งอยู่ฝ่ายค้านอีกส่วนหนึ่งอยู่ฝ่ายรัฐบาลยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้น สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่คลี่คลายไปไหนนะครับ ถ้ามาดูทางฝั่งของฝ่ายค้าน
ครับ
ก็จะมีพลเอกประวิตร กับคุณอนุทิน ถามว่าวันนี้พรรคประชาชนกับคุณอนุทินคุยกันในระดับหนึ่ง ว่าเอาละ
อืม
ฉันจะยกมือให้เธอนะ แต่ว่าเธอจะต้องอยู่สี่เดือนแล้วก็ยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นั่นก็แปลว่าจะเลือกตั้งใหม่ภายในหกเดือน เธอจะต้อง ไปจัดให้มีการประชามติ แล้วก็ต้องประชามติอะไร ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ นอกนั้นเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากก็คือ ก็ฉันก็จะยังคงทำหน้าที่ของฉันไปแล้วก็คุมพวกเธอถ้าพวกเธอบิดพริ้ว พวกเธอไม่ทำตัวให้เหมาะสมฉันก็จะจัดการพวกเธออันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมว่าถ้าเกิดสำหรับคุณอนุทินเนี่ยข้อสองเนี่ย ผลประโยชน์ลงตัว ได้ไปต่อเป็นรัฐบาลด้วย ก็คงโอเคทั้งๆที่พรรคภูมิใจไทยเคยพูดไว้นะครับเคยผลักดันเต็มที่ด้วย เรื่องของการประชามติต้องประชามติสองชั้น อันเนี้ย เป็นประชามติชั้นเดียวอยู่นะ จะเดินหน้าประชามติชั้นเดียวแบบนี้หรือไม่
อืม
และพรรคภูมิใจไทยก็บอกแค่รายมาตราไปแล้วกัน ไม่ได้คิดว่าอยากที่จะยกร่างมือใหม่ทั้งฉบับอันเนี้ย ผมเชื่อว่าผลประโยชน์ลงตัว คุณอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยคงยอมแหละ แต่ว่า ภาคส่วนอื่นจะยอมหรือไม่หรือว่ายิ่งภาคพลเมืองจะยอมหรือไม่อันนี้ก็ค่อยว่ากัน
อาจารย์ตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางคุณทักษิณก็จะแย่งจัดตั้งรัฐบาลกับคุณอนุทิน แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเรามามองกันว่าใครจะรวมเสียงได้มากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้เป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยทั้งคุณอนุทินหรือแม้กระทั่งคุณชัยเกษมเนี่ยเขาควรจะพูดกับประชาชนไหมดีไหมฮะอาจารย์ว่าถ้าเขาเป็นนายกเนี่ยเขาจะแก้ปัญหากัมพูชาอย่างไร เขาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร เป็นสองหัวข้อที่ประชาชนอยากฟังดีไหมฮะอาจารย์ สองคนนี้ควรจะบอกกับประชาชนเรื่องเหล่านี้ดีไหมครับ
คือไม่ใช่แค่สองคนนี้นะครับจริงๆแหละใครก็แล้วแต่ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะหรือว่าจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ต้องคุยเรื่องพวกนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาจะเป็นเรื่องข้อตกลงความตกลงทวิภาคีระหว่างสองประเทศนะครับจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องคุยแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้ายังคงเป็นเพื่อไทยก็อย่างที่พูดไปแล้วนะครับว่าคุณชัยเกษมก็ยังคงเป็นหุ่นเชิดหรือว่าเป็นตัวแทนเชิดของคุณทักษิณอยู่ดีมันก็ยังไว้ใจไม่ได้หรอกเพราะอย่าลืมสิครับว่าสถานการณ์ที่มันลุกลามบานปลายมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเพราะอะไรไอ้แจกเงินแจกทองก็เพราะอะไรและบ้านเมืองที่วุ่นวายปั่นป่วนเนี่ยเพราะอะไรเพราะฉะนั้นผมว่ายังไงก็ตามถ้าเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยต่อให้จะสัญญิงสัญญาอะไรยังไงผมก็ว่าไว้ใจยากแล้วล่ะถ้าเป็นคุณอนุทินก็อาจจะพอฟังกันได้ว่าอ่ะจะสัญญิงสัญญาอะไรเป็นคุณพีรพันธ์เป็นคุณจุรินทร์นะครับหรือเป็นพลเอกประวิตรก็อาจจะพอฟังได้คนเดียวที่ไม่ควรจะคิดถึงถึงแม้ว่าท่านจะเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วก็น่าจะยังคงมีความเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ก็คือพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในสถานะที่ไม่ควรที่จะไปดึงมายุ่งเกี่ยวกับการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับ คือตอนนี้เนี่ยคนทั้งประเทศเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแทนแคนดิเดตนายกตั้ง ห้าหก คนยกเว้นลุงตู่นะคะ คือขอไม่เอาได้ไหมอะ
คืออันนี้เนี่ย
ขอเป็นนายกพระราชทาน
ผม
เช่นเป็นคนใหม่ๆ เช่นอาจจะเป็นผู้ว่าการแบงค์ชาติที่เพิ่งปลดเกษียณไป หรือจะเป็นแม่ทัพกุ้งที่ทุกคนชอบ เขาอยากได้ตัวเลือกใหม่ๆเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะมาได้ไหมอาจารย์ คือคุณอนุทินก็ไม่เอาชัยเกษมก็ไม่เอา
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้คืออย่างนี้ครับเราเนี่ยเลือกระบบตัวแทนแล้วถูกไหมครับไอ้แบบอย่างประชาธิปไตยที่คณะราษฎรได้พูดไว้ในประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งนะครับแม้ว่ารายละเอียดอื่นใดของประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งเนี่ยจะเลวร้ายหมดนะแต่ว่าเรื่องนึงก็คือแบบอย่างประชาธิปไตยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เลือกแล้วล่ะก็ต้องใช้ระบบตัวแทนก็คือระบบรัฐสภาที่เราใช้กันมาเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปตามนี้จะไปขอนายกพระราชทานเนี่ยนะครับมันก็ไประคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทนะครับไปเป็นพระราชภาระ แล้วมันก็เหมือนเราเป็นเด็กไม่โตคิดอะไรไม่ออกก็ พ่อช่วยหน่อยคิดอะไรไม่ออกก็พ่อช่วยหน่อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องช่วยกันแก้ปัญหาเองอันที่สองก็คือว่าถ้าเป็นอำนาจนอกระบบ คือการปฏิวัติรัฐประหาร มันก็จะเกิดปัญหาอีกแล้วเราก็เห็นครับว่าปฏิวัติรัฐประหารมากี่คราวถ้านับเอาการ ปฏิวัติรัฐประหารนะครับคราวแรกเลยเนี่ย ที่คณะราษฎรก่อการ อันนั้นเนี่ยคือเปลี่ยนแปลงระบอบเลยนะ ตั้งแต่คราวนั้นก็ยังไม่มีอะไรดีเลย เวลาทหารเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
ท่านมีความถนัดชัดเจนในบางเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งรักษาอธิปไตยของบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเทใจให้และทุกคนคิดว่าท่านเป็นมืออาชีพทางด้านนี้เป็นหนึ่งไม่มีสองนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเข้าบริหารราชการแผ่นดินทีไรก็ไปย้อนดูนะครับบ้านเมืองเกิดปัญหาตั้งแต่พญาพหล นะครับจอมพลปนะครับไล่เรื่อยมาจนกระทั่งถึง พลเอกประยุทธ์เนี่ยสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านจะมอบให้กับประชาชนปฏิรูปก่อนเลือกตั้งก็ไม่เห็นมีอะไรต่อมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างและแถมไม่พอท้ายที่สุดกลายเป็นว่าไปพาคุณทักษิณกลับมากันอีกเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะไปใช้อำนาจนอกระบบแบบนั้นมันก็ไม่เหมาะถูกไหมครับ ดังนั้นมันก็ต้องไปตามนี้แหละแล้วก็บางทีเนี่ยคนอย่าเพิ่งเฮโรสารพาคือนึกออกไหมว่าพอวันไหนโอ้เราแม่ทัพกุ้งดีท่าน ท่านเป็นทหารมืออาชีพ เราไปบอกว่าท่านมาเป็นนายกเรายังไม่ได้ดูศักยภาพด้านอื่นอันนี้ไม่ได้ว่าด้อยค่าหรือประมาทท่านนะ เหมือนกัน กับอดีตผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับท่านเศรษฐพุทธเนี่ย อาจจะมีศักยภาพในเรื่องการเงินอาจจะทำให้ดูว่าเรื่องของการบริหารเรื่องการเงินการธนาคารอะไรดีนะแต่เรายังไม่ได้เห็นภาพอื่นเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราอย่าไปเป็นพระเอกเราอย่าไปเป็นประเภทต้องเลือกพระเอกขี่ม้าขาว นางเอกขี่ม้าขาวหรือว่าคนขี่ม้าขาวเพราะเราเห็นใครขี่ม้าขาวมาโอ้คนนี้แหละใช่แล้วคนนี้แหละใช่มันต้องดูยาวๆแล้วก็ต้องดูโดยรอบว่าสิ่งต่างๆเนี่ยการต่างประเทศเข้าได้ไหมการคลังเข้าได้ไหมการพาณิชย์เข้าได้หรือเปล่าถูกไหมครับการยุติธรรมเข้าได้ไหม
ครับ
มหาดไทยกลาโหมอันนี้มันก็ต้องดูเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็อาจจะต้องยังคงใช้ครรลองระบอบที่ เราเลือกกันมานะไอ้แบบอย่างประชาธิปไตยแล้วก็ระบบรัฐสภาก็ยังคงต้องรักษาตรงนี้ไว้อยู่ครับ
ครับ ก็ฟังอาจารย์ก็คือว่าเราก็ต้องเอาจากแคนดิเดต ห้า คนที่เหลืออยู่ เอาเป็นว่าประชาชนบอกว่าใครก็ได้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าคุณชัยเกษมขอไม่เอาแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นนอมินีคุณทักษิณอีกรำคาญนะคะ ถ้าคุณชัยเกษมมา
ครับ
ต้องเหนื่อยประชาชนอีกอาจารย์ เดี๋ยวต้องไปทำม็อบอีก ต้องไปร่วมกับแกนนำหลอมรวมประชาชนอีกเหนื่อย ประชาชนเหนื่อย เงินก็ไม่ค่อยมี ต้องไป
ครับ
ต้องไปเข้าม็อบอีก ทีนี้อาจารย์มันมีเรื่องคุณอุ๊งอิ๊ง คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโดนสอยจากเก้าอี้นายกแล้วเนี่ย แต่คดีอาญาที่
ครับ
ที่เข้าไปฟ้องกันที่สอบสวนกลางเนี่ย มันจะเดินหน้าต่อไปไหมฮะ
เดินหน้าครับเพราะว่าเขาไป อ่าเขาไป ต้องบอกว่าไปแจ้งความ นะครับ
ครับ
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดประมวลกฎหมายอาญาก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือโดยมิชอบก่อให้เกิดความเสียหาย แล้วก็เข้าใจว่ามีคนไปร้องปปชด้วยนะครับที่ไปร้องปปชก็คือจริยธรรมอยู่แหละ และปปชก็จะได้ส่งถ้าปปชเห็นว่าเอออย่างนี้มันมีมูลปปชก็จะได้ส่งไปศาลฎีกา ศาลฎีกาก็จะพิจารณากรณีนี้ก็จะคล้ายๆกับคุณคุณปารีณาอย่างเงี้ยคุณคุณพนิกาอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยพอท้ายที่สุดถ้าเกิดศาลฎีกาเห็นว่ามีความผิดจริงก็ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอีก
แล้วโทษคุกอะครับ
เอาโทษคุกก็หนึ่งห้าเจ็ดนี่ครับคือถ้าเกิดสมมติว่า ศาลศาลอาญาเห็นว่าผิดจริงก็มีโทษจำคุกครับ
อืม เพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งมีเสี่ยงติดคุกไหมครับ ในฐานะอาจารย์เป็นนักกฎหมายชื่อดังอะครับ
ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของเรื่องคุกเรื่องตารางอะไรเนี่ยมันก็คงต้องดูเจตนา นะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคุณแพทองธารเนี่ยมีเจตนาในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั้นหรือไม่ และ เจตนาในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั้นเป็นไปโดยทุจริต หรือ มีเจตนาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและก่อให้เกิดความเสียหายหรือไม่ อันนี้มันก็ต้องดู เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องบอกว่าโดยเสียงข้างมากนะครับห้าต่อสี่บอกว่าเธอยังซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อยู่ แต่เสียงข้างมากหกต่อสามบอกว่าเธอขัดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทีนี้ ไอ้ที่ว่า ยังคงซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นมูลเหตุก็ได้ว่าอ้าวถ้าซื่อสัตย์สุจริตอยู่มันคงไม่ได้ทุจริตมั้งแล้วมันคงไม่ได้ทำอะไรไม่ชอบมั้ง อันนี้มันอาจจะเป็นตัวนำไปพิจารณาตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าศาลอาญาต้องฟังตามที่ มีการวินิจฉัยในศาลรัฐธรรมนูญไปนะอาจจะไปเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นเกณฑ์ในการคิดเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องคุกเรื่องตารางเนี่ยอาจจะยังอาจจะยัง ไม่ค่อยคุกคามคุณแพทองธารเท่าไหร่แต่เรื่องของการไปยื่นปปชเนี่ยผมว่าอันนี้มันเรื่องจริยธรรมเหมือนกันถูกไหมครับ
อืม
และจริยธรรมที่จะมาไล่เรียงพิจารณามันก็จริยธรรมแบบเดียวกันกับที่ทางศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเข้าเขา นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ตลอดชีวิต คือขาดคุณสมบัติครับ
อืม ครับ ครับ แต่ถึงไม่โดนศาล ให้ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต คุณอุ๊งอิ๊งก็คงกลับมาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊ง มีคนบอกนะคะ คุณอุ๊งอิ๊งจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นศพไปตั้งแต่วันที่คลิปเสียงหลุดออกมาแล้วอะครับ เพียงแต่ที่ผ่านมายังเป็นศพที่สวดอภิธรรมอยู่ แล้วก็พอมาวันศุกร์ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ฌาปนกิจเผาไปแล้วอะครับ เพราะฉะนั้นคงกลับมา
<laughs>
กลับมาเป็น
อันนี้อันนี้ไม่แน่อันนี้ไม่แน่นะคุณนุเพราะว่าต้องอย่างนี้
นักการเมืองต่อไปไม่ได้
คือคุณแพทองธารเธอยังอายุน้อยอยู่ นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับอายุของ ใครที่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองในระดับนายกรัฐมนตรีที่อายุเยอะหน่อยนะครับ คุณแพทองธารในอายุสามสิบกว่าเพิ่งฉลองไปได้ไม่นานถูกไหมครับ อีกยี่สิบปีคนอาจจะลืม อีกสามสิบปีเธออายุหกสิบกว่า คนอาจจะเอ้ย เคยเกิดอะไรขึ้นเหรอ ถูกไหมครับ อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดบ้านเมืองมีพลวัต มีการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงนะครับ คลื่นลูกใหม่มา คลื่นลูกเก่าหายไป อันนี้เธอก็คงลำบากแล้วล่ะ ต่อให้อายุน้อยก็ตาม มันจะมีคนมาใหม่ คนก่อเกิด คนเพิ่มขึ้นนะครับ คนเริ่มต้น คนริเริ่ม แล้วก็คนนำพาไปอีกทางหนึ่ง มันก็คงไปไกลแล้วล่ะ แต่ก็ยังยังอย่างที่บอกไงว่า
ครับ
เธอยังมีโอกาสเพราะยังอายุน้อยอยู่
อ๋อครับ ก็อย่ากลับมาเลยฮะ เอาคุณ คุณโอ๊คมาดีกว่าฮะ เราอยากได้นายกสายปาร์ตี้อะฮะ เออ เออ ที่พูดกันแบบตรงๆนี่เชียร์นะ อยากให้คุณโอ๊คมา ไหนๆจะมาแล้วก็มาให้หมดเลยนะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ทีนี้มีเรื่องหนึ่งอาจารย์เรื่องของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ที่พาท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปถวายสัตย์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งถือว่าผิดไหมฮะเพราะว่าเอาคนที่บกพร่องเอ่อทางจริยธรรมเนี่ยเข้าถวายสัตย์นะฮะคุณสุริยะจะโดนไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่ามันมองได้สองลักษณะ ถ้าบอกว่าเอาคนที่มีความบกพร่องทางจริยธรรมไปเนี่ย ณ จุดนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้วินิจฉัยยังไม่ได้ตัดสินถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองไปถึงขนาดนั้นเนี่ยอาจจะไปไกลหน่อย แต่ถ้ามองเอาแค่ว่าเอาคนที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปถวายสัตย์ อันนี้อาจจะพอมีมูล อาจจะพอมองได้ว่ามีมลทิน เนื่องจากว่าถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และอย่าลืมนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยและตัดสินไปแล้ว ท่านบอกว่าให้พ้นจากตำแหน่งนับตั้งแต่วันที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมครับ
ถูก
นั่นเท่ากับว่ามันย้อนไปวันก่อนวันที่คุณสุริยะจะได้พาไปถวายสัตย์ถูกไหม
ถูก
นี่แหละ มันจะกลายเป็นว่าก็เอาคนมีมลทินไป แล้วปรากฏว่าท้ายที่สุดพ้นจากตำแหน่งจริงๆด้วย แบบนี้มันไม่ก่อให้เกิดความมัวหมองหรือไอ้นี่แหละ มันจะเป็นประเด็นได้ แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเอาคนบกพร่องทางจริยธรรมหรือว่าคนฝ่าฝืนหรือขัดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงไป อันนี้อาจจะอาจจะยังไกลไปหน่อย ณ วันนั้นนะครับ พูดถึงณวันนั้นนะครับ
อ๋อครับ ถ้าคุณสุริยะโดนนี่ก็สิบปีเหมือนกันไหมครับโดนตัดสิทธิ์
ถ้าคุณสุริยะโดนน่าจะใช่ครับ
อ๋อโอเค
ผมจำไม่ได้ว่าคนที่ไปยื่นเขาไปยื่นข้อหาอะไรคุณสุริยะ
อ่ะ
ถ้าข้อหาเดียวกันนะครับ
อ่ะเอาไป
ก็มันอาจจะไม่ได้โดนตัดสิทธิ์แบบนั้น แต่ว่าก็จะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี เพราะว่าถ้าเกิดไปโดนข้อหาไอ้เรื่องขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือละเมิดฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็จะโดนแบบคุณแพทองธารนี่แหละครับ
อืม อ๋อครับ อ่ะ ก็แสดงความยินดีกับคุณสุริยะก่อนล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับ ทีนี้มีเรื่องหนึ่งอาจารย์ที่อาจารย์เราคุยกันตั้งนานและทุกคนก็บอกว่าเมื่อไหร่มันจะมาสักที เมื่อไหร่มันจะมาสักที แล้วมันก็ไม่มา คือเรื่องมหนึ่งสี่สี่อะครับอาจารย์ มันยังติดอยู่ที่ปปชอยู่
ครับ
เมื่อไหร่มันจะมาครับอาจารย์
อันนี้ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าในคราวที่เราพากันไปยื่นนะครับ ทางปปชเนี่ยแน่นอนครับว่ามีกรอบกฎหมายที่กำหนดว่าต้องทำโดยพลัน แต่เราก็เข้าใจครับว่าโดยพลันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้สามวันเจ็ดวัน ก็ปปชท่านก็บอกว่านับตั้งแต่ถ้าคณะกรรมการรับเรื่อง ก็จะใช้เวลาประมาณหกสิบวัน ซึ่งเอาละบวกลบนะครับมันก็น่าจะประมาณเมื่อสักวันที่เก้าสิงหาคม ที่มันครบกำหนดหกสิบวันไป แต่ด้วยภาวะการต่างๆด้วยว่าอาจจะต้องเก็บข้อมูลอยู่พอสมควรเนี่ยไอ้โดยพลันของปปชก็ยังยืดมาถึงตอนนี้ ก็ทุกคนก็รออยู่ครับเท่าที่ได้ฟังล่าสุดที่ปปชบอกก็คือว่าตอนนี้เข้าไปเรียงวาระแล้ว นั่นหมายความว่าก็รอแต่กรรมการจะหยิบไปพิจารณา แต่ถ้าเมื่อกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่ามีมูลก็สิบห้าวันครับศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จ ก็อดใจรอหน่อยนะครับเหมือนที่คนบอกว่าคือสึนามิไม่ได้มาบ่อย นานๆมาทีแต่มาแล้วกวาดล้างพอสมควร
โอเค โอเค จะเข้าใจว่ามหนึ่งสี่สี่ก็คือสึนามินะครับ นานามาตีจะมาแล้ว กวาดล้างได้ โอเค เราจะรอสึนามินี่นะครับ
ครับ
อาจารย์แล้วคุณทักษิณชินวัตรนะครับ วันที่ เก้า กันยายนที่จะถึงนี้ มีคนบอกว่าน่าจะไม่รอด ถ้าคุณทักษิณไม่รอดเนี่ย มันจะกระทบต่อภาพการเมืองใหญ่ยังไง อยากให้อาจารย์บอกให้เราได้ฟังกันนะครับ
คือผมคิดอย่างนี้ครับว่ากว่าจะไปถึงวันที่เก้ากันยายนเนี่ยนะครับ สถานการณ์การเมืองมันคงจะมีถ้าพลิกผันก็คงพลิกผันไปแล้ว ถ้าคงเดิมก็ยังคงเดิมอยู่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคงเดิมอยู่เนี่ยนะครับ คุณทักษิณจะไปติดคุกหรือไม่ติดคุกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่ายังคงมีมนต์ขลังอยู่บางประการ ในการที่จะขับเคลื่อนสถานการณ์ทางการเมืองได้หรือไม่ผมว่ายังพอมีอยู่ คนที่ยังเชียร์คุณทักษิณอยู่นะครับคนที่ยังชอบหรือว่าคนที่คิดว่าเฮ้ยต้องเอาตามคุณทักษิณเนี่ยแหละก็อาจจะพอมีอยู่เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าคุณทักษิณไปติดคุกติดตารางอะไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้การเมืองมันดีขึ้นถ้าหากว่ายังเป็นกลุ่มก้อนก๊วนเดิมอยู่นะครับถ้าคงเดิมนะแต่ถ้าพลิกผันกลายเป็นว่าเป็นคนอื่นละ
เป็นคุณอนุทิน
จะเป็นเอ่ออ่าคุณอนุทินสมมติเป็นคุณอนุทินนะอันเนี้ยอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าคุณทักษิณย่อมแสดงฤทธิ์แสดงเดชยากถึงแม้จะยังคงพยายามวิ่งอยู่นะครับแล้วก็ต้องคิดอย่างนี้ว่าประเทศไทยใครๆก็บอกว่ายังเป็น money politics อยู่หมายความว่าเป็นการเมืองที่ใช้เงิน มันก็ต้องมีกลุ่มทุน กลุ่มทุนใครหนุนใคร มันยังมีความจำเป็นต้องใช้คุณทักษิณอยู่หรือไม่ ในเรื่องของทุน กลุ่มทุนเดิมที่เคยครั้งหนึ่งพลเอกประยุทธ์เคยเชิญมานั่งอยู่ประมาณยี่สิบเจ้าไม่รู้จำไม่ได้ผมจำไม่ได้นะว่ามันมีใครบ้าง กับกลุ่มทุนที่เป็นกลุ่มทุนขับเคลื่อนของคุณอนุทินจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าถ้าไม่ใช่นั่นก็แปลว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้คุณทักษิณละ ท้ายที่สุดก็คือว่าไอ้ที่คุยคุยกันสมัยโน้นคนมาพูดกันว่าให้แดงปราบส้มหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิด ทางพรรคประชาชนก็บอกว่าอ่ะ สนับสนุนคุณอนุทินจะไม่ร่วมรัฐบาลมีเงื่อนไขแล้วถ้าพรรคประชาชนเนี่ย ก็รู้แล้วล่ะว่า วันนี้ตระหนักแล้วมีทหารไว้ทำไม วันนี้รู้ซึ้งแล้วมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมเขาก็อาจจะยังคงคิดเรื่องการแก้ไข เพิ่มเติมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่นะครับ ประมวลกฎหมายอาญาแต่อาจจะไม่ได้คิดแบบเดิมละ อาจจะคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น อาจจะไม่ลุกลามบานปลายอาจจะไม่ถึงขนาดที่คนเขาว่าเฮ้ยจะล้มเจ้าเหรอเนี่ย มันก็เป็นได้ที่สถานการณ์ที่เดิมคนเคยบอกว่าเฮ้ยเอาแดงมาสู้ส้มอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่เคยมีอยู่เลยมันอาจจะเป็นการ สร้างขึ้นมาว่าเป็นนี่เป็นมายาคติอย่างหนึ่งหรือมันอาจจะมีอยู่ก็ตามแต่ไม่ว่ามันจะมีอยู่หรือไม่มีในเมื่อมันไม่เป็นภัยคุกคามแล้ว ความจำเป็นที่คนเคยบอกว่าต้องใช้คุณทักษิณก็ไม่มีนั่นก็แปลว่าถ้ามีการพลิกผันในเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับพอไปถึงวันที่เก้ากันยายนคุณทักษิณจะติดคุกไม่ติดคุกก็ ก็แค่นั้นละแต่สำหรับ
ครับ
ผมว่าสำหรับบทเรียนของสังคมบทเรียนของชนชาวไทยเราเนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าทำอย่างที่คุณทักษิณทำนะครับเย้ยฟ้าท้าดินแบบที่คุณทักษิณทำมาตลอดเนี่ย
ยังไงครับ
แล้วท้ายที่สุดศาล ฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิจารณาว่า เฮ้ยแบบนี้ยังไม่มีการบังคับโทษเลย เมื่อยังไม่มีการบังคับโทษก็ต้องกลับไปบังคับโทษนั่นก็แปลว่า หนึ่งปี แล้วตัวอย่างจากการที่ได้ มีพระบรมราชโองการ พระราชทานสมณศักดิ์ พอมีปัญหาพระ ก็ยกเลิกพระบรมราชโองการ องค์นั้น ถ้ากรณีของคุณทักษิณทูลเท็จ ถ้ามีพระบรมราชวินิจฉัยยกเลิก พระบรมราชโองการพระราชทานอภัยโทษลดโทษคุณทักษิณหนึ่งปีก็จะกลายเป็นแปดปี และถ้าศาลมาพิจารณาดูเอ๊ะไอ้คดีหนึ่งคดีสองที่อันหนึ่งสามปีอันหนึ่งสองปีแล้วมานับรวมกัน ก็กลายเป็นสามที่จริงมันต้องนับแยกกลายเป็นสามบวกสองก็เป็นห้าบวกกับคดีที่สามอีกห้าปีเป็นสิบ อันนี้คุณทักษิณก็คงจะเดือดร้อนหนัก มันก็จะทำให้สังคมเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการที่ จะ ขอพระราชทานอภัยโทษ ถ้าคุณจะบอกว่าคุณรับผิดรับโทษและจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องทำจริง โบราณราชประเพณีมีอยู่ โบราณนิติราชประเพณียังมี และที่สำคัญคือกฎบทกฎหมาย รวมถึงพระราชอำนาจ ไม่ใช่เรื่องเอามาลูบคลำเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนของสังคม นะครับแล้วเป็นสิ่งที่ คนไทยเราชนชาวไทยเราต้องตระหนักว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเอามาล้อเล่น และไม่ใช่เอามาหาประโยชน์ครับ ผมว่ามันจะมีแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการ ไปทำให้มันเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์การเมืองเท่าไหร่ แต่มันเป็นเรื่องว่าเออคนคนหนึ่งทำแบบนี้ไม่ได้ บ้านเมืองมีขื่อมีแป บ้านเมืองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
อาจารย์คำถามสุดท้ายนะครับ คือตอนนี้เขามีการแย่งกันตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดกรณีที่คุณอนุทินเนี่ยสามารถรวมเสียงข้างมากแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย คุณทักษิณอาจจะพลิกเกมชิงยุบสภา คำถามถามว่ามีสิทธิ์ยุบสภาไหมครับ บางคนบอกว่าคุณภูมิธรรมไม่มีอำนาจในการยุบสภา ถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่งมีอำนาจไหมครับ
ไม่มีครับ คือต้องเรียนอย่างนี้ว่า อำนาจการยุบสภาเนี่ยในรัฐธรรมนูญมัน คือบัญญัติไว้ชัดเจน พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ จำไว้ง่ายๆอย่างเงี้ยคุณนุเวลาไปเปิดรัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจเนี่ย ต้องใช้ตัวจริงเท่านั้น เพราะว่า มันเชื่อมโยงอย่างนี้ครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐบาลรัฐสภา ศาล ทีนี้พอเรื่องยุบสภาเนี่ยนะครับเขียนไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ นั่นแปลว่าจะทรงใช้อำนาจอธิปไตย ที่ ปวงชนชาวไทยเป็นเจ้าของ พระองค์ท่านทรงใช้ในฐานะเป็นประมุขของรัฐหรือในฐานะเป็นผู้นำของพวกเรา ดังนั้นเนี่ยมันต้องตัวจริงครับต้องนายกรัฐมนตรีตัวจริง นี่จึงเป็นเหตุว่าบ้านอื่นเมืองใดเนี่ยเวลาที่นายกคนหนึ่งไปเรายกตัวอย่างอังกฤษง่ายมากเลย คนนี้ลาออกเขาต้องหาคนใหม่เลย คนนี้ลาออกเขาต้องหาคนใหม่เลย เขาไม่ปล่อยให้รักษาการนานหรอก เพราะว่า มันมีพลวัตที่จะต้องจัดการเรื่องต่างๆ และมันต้องใช้ตัวจริง อยู่ดีๆสมมตินะต้องประกาศสงครามทำไงมันต้องใช้ตัวจริง เพราะเป็นพระราชอำนาจ นะครับ ถ้าต้องทำหนังสือสัญญา มันก็เป็นพระราชอำนาจก็ต้องใช้ตัวจริงอย่างเงี้ยจะยุบสภาก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ย รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ไม่สามารถทำได้ครับ
โอเคเข้าใจกันแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณดรเจษฎ์ ธรรมนิตนะครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่ะ ทางพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณนะครับ เข้าใจนะครับว่าคุณภูมิธรรมไม่มีอำนาจในการที่จะ ยุบสภา เพราะฉะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะรวบรวมเสียงข้างมากได้ คุณก็ต้องทำใจแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ และที่สำคัญต้องเรียนฝากคุณอนุทินนะครับว่าที่นายกคนใหม่ว่าถ้าคุณจะเป็นนายกคุณต้องบอกกับประชาชนให้ชัดเจนนะครับว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไรกับกัมพูชา คุณจะแก้ปัญหาอย่างไรกับสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์คุณมีจุดยืนอย่างไรกับการสร้างกำแพงกั้นระหว่างไทยกัมพูชา คุณมีจุดยืนอย่างไรในการที่จะจัดการกับระบอบฮุนเซนนะครับ และที่สำคัญคุณจะแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจอย่างไร นี่คือเรื่องเร่งด่วนที่ประชาชนต้องการทราบจากนายกคนใหม่ที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุล วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ